เรียกอูดิ
พี่มาด้วยพี่มาแม่
พี่มาแล้วไปเดินไปหาแม่อูมันทำอะไรเนี่ยนอนอยู่ ไปเดินไป
โอ้ด้วยเนี่ย
อืม
คืออะไร
นี่เขาเรียกอะไร ลูกไม้ มันหล่นลงมาจากต้นไม้ มันร้อนไปเขาล่มไปเรื่อยๆ
ลบ ลบ
ทางนี้ทางนี้ นี่นี่นี่ลบตรงนี้ กวางมาแล้วกวางมาแล้ว กวางมาแล้ว กวางมาแล้ว โอ้สบายมากเลยมาดูแม่อู แล้ว แม่อูนอนสบายจังเลย เย็นไหม มาแล้วมา เขาเริ่มมากลางแล้วไง
ใช่
อีกเต็นท์หนึ่งเขากำลังกางอยู่
รู้ได้ยังไง
นี่เขาเดินไปดูเมื่อกี้
ตรงไหน
ตรงที่เราไปนั่งตอนแรก
ไม่มีอยู่หรอไม่เห็นรถ
มีไปดูดิรถสีส้มเข้ามา
ฮะ
รถคันสีส้ม
เหรอ
อาจจะขึ้น
แล้วรถฝั่งนู้นเยอะๆรถอะไร ที่เราเข้ามาจอดเป็นสิบคันอยู่ฝั่งนู้น
เจ้าหน้าที่ ก็มันมีที่เที่ยวเหมือนกันที่ดูอะไร
เข้ามา
จะไปดูไหมล่ะ
เข้ามาแล้ว
อ๋อจะขึ้นแล้วเหรอขึ้นบ้านเหรอ
ชื่อ ชื่อสูงสูง
ขึ้นสูงเลยเหรอ ตกตายเลยนะจับไปดิ
ตกนะตกนะตกนะ
มันเก่งมันเก่ง ไปขึ้นไป
อ่า <laughs> เห็นไหมบอกแล้ว
<laughs> จับไปดิ ขึ้นไป ขึ้นได้จริงนะแก
ว้าว
ไม่เอาไม่เอาลงมาลงมา
สักแล้วตีโดน
เลย เออระวังตกไปทางนู้นนะ ไหนอยู่ไหนจันเจ้าอยู่ไหน
อยู่นี่นาย
อยู่ตรงไหน
อยู่นี่นาย
เหรอ
คุณพ่อ
อ๋อบ๊ายบายดิบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เรียกแม่อูดิ
คุณแม่อู
ได้ยังไง
คุณแม่
ค่ะ
คุณแม่
ค่ะ
คุณแม่มา
<laughs>
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตก
เดี๋ยวของล่ามก็เย็นลูกเดี๋ยวค่อยขึ้นไป
พ่อคิดได้มาแล้ว
จ้า
พ่อคิดนาน
เอาพ่อจะขึ้นไปดูไหนที่นอนน้องอยู่ไหนดูดิ นอนน้องตรงไหน ไหนที่นอนน้องเอออย่าเข้าไปนะเดี๋ยวตก มาเข้ามาเข้ามาตกตายนั่นน่ะ
พ่อรองเท้า
เอา เอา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 
คน กลางอ่ะมีกลางเหรอคนไหน
เอ้ยเอ้ย
ไอ้ตรงที่เราลงไปนั่งตอนแรกเขากลางอยู่แล้ว ก็ไม้เรื่อย
ไม่มานะค่ำแล้วนะ
มา คนที่เขาตั้งใจมากางก็มีเขาก็มากางเขาไม่
ที่บอกเขาว่ามันค่ำแล้วมันไม่น่าจะมี
เขาคิดมาแล้ว
พ่อจะลงไปพ่อจะไปนอนเปก่อนนะเดี๋ยวค่อย
เขาคิดนี้
ค่อยขึ้นมา
เขาคิดที่นอน
ไปไหนไหนไหนที่นอน
ทำมา
แนะนำที่นอนน้องอยู่ตรงไหน นอนน้องน้องตรงไหน
ให้น้องหน่อยนี่ให้น้องหน่อย
เออ อ่ะดูดิไหนตรงไหนชี้บอกพ่อดิน้องนอนตรงไหน
ให้น้องนี้ ให้น้องหนูบ้าน
เออเดี๋ยวพ่อให้นะรอเหรอ
ครับพ่อ
มีหอบเฮ่ๆละ
<laughs> มันไปเดินมาตั้งไกลแล้ว ขาดไม่ได้ก็คือผ้านี่แหละ
แค่นอนนอน
ค่ำก็อยู่นี่ก็หนาวนะไม่ใช่ธรรมดานะ
เย็นแค่นี้เนาะเย็นเย็นเลยเนี่ย
เย็น เอา เอาไปเอาไป พาน้องนี่ เอาหมอนไหม
พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว
ไปไปขึ้นไป <laughs> ว่าอย่าขยมข้างหลัง เอ๊นอนนอน เย่เขานอนอ่ะ
ป้าบุญให้หน่อย
อะ
ป้าบุญให้หน่อย
เอาหมอนมาไก่
คุณแม่บอลมาแล้ว
เอาหมอนมาให้หน่อย
แม่บอลมาแล้ว
หมอนทำไมมันนี้แม่นอนหน่อยแม่ขอนอนหน่อย
มาเข้ามาก่อนเดี๋ยวพ่อ
น้องบอล
แม่วูเดินเอามาให้หน่อยหมอนอยู่หน้ารถเร็วๆ
น้องบอลบอลบอล
หมอนอยู่หน้ารถเหรอ
เออ
ครับแม่
กลายเป็นสนุกไปเลย เฮ้ยใครไปขยับไฟให้เขาไก่อ่ะ
เออมันล่มเมื่อกี้
อืม
เพราะอะไรขยับออกไปเจอแดด